นี่ถ้าใครเคย <coughs> ทราบเรื่องราวขององค์หลวงตา ในสมัยที่ท่านอยู่ รู้สึกจะที่ หนองผือ สมัยที่อยู่กับหลวงปู่มั่น ท่านไปช่วยกันยก ยกไม้ซุง ซึ่ง เข้าใจว่า จะที่นั่นแหละนะ หรืออาจจะเป็นที่อื่นท่านก็ไม่ได้ระบุสถานที่ชัดเจน <coughs> แต่ว่าท่านระบุ ถึงเหตุการณ์ ที่ท่านไปช่วยกันยก ไม้ ซุง ใหญ่ องค์ด้านหน้านี่ เป็นเป็นพระ หลวงตาเนี่ยท่านอยู่ด้านหลัง ซุงที่ใหญ่นี่ใหญ่อย่างนี้แหละเอาวางไว้ไหล่ เอาไว้ข้างคอเนี่ยมือในประคอง หนักมากนะหนัก และจังหวะที่ แบกซุงไปเนี่ย <coughs> แบกไปแบกไปนี่ก็ไปละเอา กิ่งไม้ กิ่งไม้ก็ไปเจอ รังแตน รังแตนก็แตกรังออกมา ใครเคยโดนแตนต่อย โดนผึ้งต่อย อันนี้ เป็นรังแตน รังแตนนี่ก็จะน้อยลงมากว่าต่อ นะต่อ อย่างท่านโดนรังแตนออกมาลุม ต่อยเต็มหลังเต็มแถวนี้ท่าน ท่านว่า คราวนี้จังหวะที่ท่านถือซุงนี่ ถ้าสมมติคนหนึ่งปล่อย คนหนึ่งปล่อยซุงปุ๊บ ท่านอยู่ด้านหลังท่านโดนแตนต่อย คนอยู่ด้านหน้า สมมติว่าปล่อยมือปุ๊บนะ ซุงมันก็จะหล่นลง หล่นแบบพลิกไปทางนี้บ้างพลิกไปทางนั้นก็ได้หรือหล่นตรงๆนี้ก็ได้ถ้าท่านปล่อย แทนที่ท่านจะปล่อย ท่านทนกับรังแตนที่มันลุม เพราะว่าถ้าปล่อยไปปุ๊บ ด้วยความหนักของซุงนี่ถ้ามันกลิ้งกลิ้งมาทางคอเนี่ยคือคอหัก กลิ้งลงมาตรงๆนี่ก็คือไหล่ อาจจะคอด้วยนะไปด้วยกัน ซึ่งมี ซึ่งเคยมีเกิดขึ้นแหละในแวดวงกรรมฐานเรา ถ้าไม่ระวัง แบบที่ว่านี้เพราะนั้นต้องอาศัยความ ไว้เนื้อเชื่อใจไม่พอ ต้องอาศัยความ <laughs> เรียกว่านี่กรณีที่หลวงตาโดนขนาดนี้แล้วไม่ปล่อย ท่านว่าเพื่อที่จะรักษาองค์ข้างหน้า รักษาชีวิตขององค์ข้างหน้า เพราะฉะนั้นเลยยอม ยอมที่จะโดนต่อยเยอะแยะไปหมดจน เป็นไข้นั่นแหละมั้ง อันนี้คือโดนลังแตนนะโดนแตนต่อย ไม่ใช่ต่อแต่ต่อท่านก็เคย ที่ที่ศึกต่อเนี่ยท่านก็จะเคยที่บ้านตาดอันนี้ อันนี้เด็ก กำลังโดนต่อเข้ามา เข้ามาลุมนี่ท่านก็โอบป้องไว้ท่านเลยโดนซะเอง เป็นไข้อันนั้น นี่คือความ ความเด็ดเดี่ยวความเมตตาที่หลวงตามีต่อ บุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้น เป็นข้อคิดสำหรับ เรียกว่าการเห็น คือความ ไม่ใช่มีแต่เมตตาอย่างเดียวต้องมีความเด็ดเด็ดเดี่ยวต้องมีความเข้มแข็งด้วย ในกรณีหลวงตาเนี่ยท่านใช้คำว่าสัญชาตญาณ ในเทศที่ท่าน คือเป็นสัญชาตญาณ ท่านไม่ได้ใช้ว่าเป็นเพียงแค่ว่าเมตตาธรรม เพราะบางคนมีเมตตาแต่ว่าไม่ทันต่อการรักษาชีวิตก็ได้ ต่อการเข้ามาอบอุ้มคุ้มครองชีวิตของผู้อื่นก็ได้ แต่สำหรับหลวงตาเนี่ยท่านใช้คำว่าสัญชาตญาณเลย ท่านใช้คำนั้นเลยซึ่งเป็นคำที่ที่แปลกเหมือนกันนะที่ท่านเทศออกมา แสดงว่าองค์หลวงตาเนี่ยคือคำว่าสัญชาตญาณนั่นคือสัญชาตญาณเวลาที่เราจะเดินแล้วหกล้มแล้วเราแล้วเรารักษาตัวเองไม่ให้ล้มอย่างเงี้ยเป็นสัญชาตญาณไม่ไม่มีใครมาบอกมากล่าวมันเป็นไปโดยอัตโนมัติ นี่คือสัญชาตญาณขององค์หลวงตาคือเป็นโดยอัตโนมัติในการที่จะรักษาช่วยเหลือผู้อื่น นี่อันนี้คือ คือความมีคุณธรรมที่โดดเด่นของท่าน ที่เราจะมาแปลกใจไหมว่าที่ท่านสอนเราให้มีเมตตาต่อสัตว์ นี่เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ ถ้าเราเด่น เข้มข้นในเรื่องนี้นี่ เราจะประสบความสำเร็จที่ดีนะในทุกอาชีพการงาน เรามองสัตว์ เรามองด้วยความมีเมตตาอย่างแท้จริง เมตตาที่จะช่วยเหลือเกื้อกูล เมตตาที่จะดูแล ความเห็นถึงความยากลำบากในการเกิดขึ้นมา ในการใช้ชีวิตในการดิ้นรน เพราะฉะนั้นเราจะมองสัตว์ด้วยความเมตตา มองว่านี่ก็คือเพื่อน ร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเพียงแต่ในเวลานี้ไป อยู่ในร่างของสัตว์ไม่ได้ร่างของสัตว์มนุษย์มนุษย์นี่ก็เป็นสัตว์ประเภทหนึ่ง สัตว์วัฏโลกประเภทหนึ่ง ไม่ได้สวม ชุดของความเป็นมนุษย์แต่สวมชุดของความเป็นสัตว์เพราะฉะนั้นปฏิบัติแต่ภายในนี่มี มีจิตวิญญาณที่จะรับรู้สุขทุกข์ที่จะมีความกลัวที่จะมีความโกรธความเกลียดเหมือนกับพวกเราไม่ได้ต่างกัน เพราะฉะนั้นท่านจะปฏิบัติต่อสิ่งเหล่านั้นต่อชีวิตนั้นๆด้วยความเมตตาเสมือนหนึ่งเราเมตตา ญาติพี่น้องของเราเอง อันนี้นี่คือนี่คือสิ่งที่ท่านสอนทำไมท่านถึงสอนแบบนี้เพราะท่านเห็น นี่ตั้งแต่พระพุทธเจ้ามาท่านเห็นว่าภายใน ของสัตว์เหล่านั้นเนี่ย มีจิตวิญญาณมีจิตใจ ซึ่งตรงนี้แหละ สามารถที่จะเปลี่ยนร่าง เป็นอย่างนั้นเป็นภพภูมินั้นภพภูมินี้ เปลี่ยน ที่เกิดเปลี่ยนร่างเกิดเปลี่ยนสถานที่เกิดได้แต่ภายในก็คืออันเดิมอันเดิมจิตวิญญาณดวงเดิม สามารถเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติเปลี่ยนไปได้ อย่างที่เราได้เคยทราบนะพระสารีบุตรอย่างนี้ท่านเคยเกิดเป็นลิงมาก่อนหลายภพหลายชาติ พระภิกษุรูปนั้นท่านดูสุขุมท่านดู ดูนิ่มนวลท่านดูเรียบร้อย สำรวมเพราะท่านเคยเกิดเป็นราชสีห์มาก่อน เป็นสัตว์ที่ดูการนั่งการนอนการเดินการอะไรเนี่ยเป็นไปด้วยความเหมือนมีสติ เนี่ยเหมือนมีความระแวดระวังเพราะเป็นสัตว์ประเภทนั้นส่วนลิงอย่างนี้มีความหลุกหลิก ลุกลี้ลุกลนหลุกหลิกอะไรอย่างนี้แม้เป็นขนาดพระสารีบุตรนะเป็นพระอรหันต์แล้วก็ยังมีอุปนิสัยที่หลุกหลิกติดตัวมา เวลาเจออะไรอะไรก็จะใช้วิธีกระโดดข้ามเอาเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาเป็นลิงนี่ เห็นอย่างนี้แล้วชอบกระโดดกระโดดเกาะโน่นจับนี่อะไรอย่างนั้นนะเลยก็ยังมีอุปนิสัยดั้งเดิม แต่จิตวิญญาณ ดวงนั้นในเวลานี้ท่านเป็นจิตวิญญาณที่ ตัดขาดกิเลสได้สิ้นแล้ว แต่สิ่งที่เคยเป็นมาเคยติดเนื้อติดตัวมาก็ยังมี ท่านใช้คำว่าเป็นนิสัยวาสนาที่ติดตัวมา เพราะฉะนั้นในกรณี อย่างนี้นี่ท่านจึงสอนให้เรามองดูคนดูสัตว์ด้วยเมตตา เพราะฉะนั้นจะไปกระทำอะไรต่อกันให้เกิดการเบียดเบียนให้เกิดความทุกข์ยากลำบากเนี่ยไม่ทำ ถ้าเรามีจิตสำนึกอย่างนี้นะ ไปเป็น อาชีพอะไรก็ตาม ไปเป็นแพทย์รักษาคนไปเป็นแพทย์รักษาสัตว์จะจะทำด้วยความเมตตา หรือไปทำหน้าที่การงานอะไรที่ช่วยเหลือผู้คนเราก็จะภูมิใจในหน้าที่ว่าเราอยู่ในหน้าที่นี้เราให้ความสะดวกสบายเรามองเห็นความทุกข์ยากลำบากของเขาจุดนั้นจุดนี้เราพยายามเข้าไปแก้ เวลาที่ใครเข้ามาติดต่อหน้าที่การงานที่เราต้องรองรับเราก็จะทำอย่างสุดความสามารถที่จะให้เขาได้รับความสะดวกรวดเร็วที่สุดจากความเมตตาของเราเห็นไหมไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าใจเรื่องนี้กับผู้ที่ไม่เข้าใจเนี่ย ย่อมปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์เพื่อนสัตว์ แต่ว่าโลกปฏิบัติต่อกันแบบแตกต่าง ผู้ที่เข้าใจเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งใครจะเข้าใจลึกซึ้งยิ่งกว่าพระ พระอรหันต์ที่ท่านเข้าใจลึกซึ้งแล้วท่านจึงได้เมตตาไม่มีประมาณไปหมด สัตว์รายนั้นก็เมตตารายนี้ก็เมตตารายไหนก็เมตตาทั้งนั้น ยิ่งมีความเกี่ยวโยงกันมาแม้ไม่ทราบถึงความเกี่ยวโยงท่านก็เมตตา ถ้าทราบของความเกี่ยวโยงกันมาก็เคยช่วยเหลือเกื้อกูลในชาติโน้นเคยอุปถัมภ์ค้ำชูเราเรากำลังตกทุกข์ได้ยากอย่างมากเลยแต่ได้รับความเมตตาช่วยเหลือจากสัตว์รายนั้นรายนั้นท่านท่านก็เป็นบุญเป็นคุณขึ้นมา ที่จะพยายามเข้าไปชำระ สะสางไปแก้ปัญหาให้เพราะคนเราเนี่ยในยามที่เราตกทุกข์ได้ยากเนี่ยเขาไม่ตกทุกข์ในยามที่เขาตกทุกข์ได้ยากเราพอเป็นพอไปเพราะฉะนั้นท่านจึงได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างความมีน้ำใจอย่างแท้จริง เห็นไหมมี ใครที่สอนแบบนี้ก็มีแต่พระพุทธเจ้าที่ท่านสอนแบบนี้เพราะท่านเห็นแบบนี้ท่านจึงมาสอนเราที่ท่านสอนให้เรารักษาศีลที่ว่าไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่ทำลายชีวิตสัตว์ก็มาจากความเมตตาอันนี้ไปทำลายได้ยังไงเขาก็มีจิตวิญญาณมีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกับเรา ไปทำลายเขาเราลองโดนถูกทำลายดูซิโดนถูกเบียดเบียนดูซิว่ามันทุกข์ไหมมันน่าเจ็บแค้นแค่ไหนมันน่าน้อยเนื้อต่ำใจขนาดไหนที่โดนกดขี่ข่มเหงเพราะฉะนั้นจะไปกดขี่ข่มเหงใครได้ลงคอ เนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นคุณธรรมประเภทนี้เป็นคุณธรรมที่สำคัญ ในครั้งอดีตนะพระเจ้าอโศกมหาราชนี่ท่านเคยเป็นผู้ที่ คิดจะปราบไปหมดเพราะท่านเป็นผู้ที่มี มีความสามารถในเชิงการรบนะท่านไปปราบหมด แคว้นนั้นแคว้นนี้แคว้นนู้นเนี่ยท่านปราบไปหมดได้สิ้นเรียกว่าฆ่าคนมาด้วยความชำนาญว่างั้นเถอะทำได้แต่ปรากฏว่าเห็นเลือดเนื้อชีวิตที่นอนตายเป็นซากเดินย่ำไปเนี่ยมี เรียกว่าเลือดเนี่ยเปิดเท้าเลยนะเปิดเท้าเปิดแข้งเปิดขาเลยมีแต่เลือดของคนที่ตายอยู่ท่านเกิดความสลดหดหู่ใจ แล้วท่านกลับมาได้ข้อคิดเมื่อเห็น เณร มีความสำรวมระวังอย่างมากไม่มีความตื่นตระหนกในเหตุการณ์ใดๆเลย เณรนี่เป็นเณรนะที่เป็นผู้มีคุณธรรม นะเป็นเณรอรหันต์เลยหรือเปล่า ในประวัติไปลองดูเป็นผู้ที่มีความสำรวมระวังอินทรีย์เรียกว่าสงบเสงี่ยมเกินเด็กเกินวิสัยของความเป็นเด็ก ตามหลักจะต้องตื่นต่อเหตุการณ์จะต้องมีความตื่นตระหนกแต่นี่ดูสงบมากเนี่ยท่านได้ข้อคิดเอ๊ะอันนั้นคือเลือดเนื้อชีวิตที่เราประหัตประหารมาอันนี้ทำไมน่าจะกลัวเหมือนคนอื่นๆเขาเฉยเนี่ยท่านเอามาเป็นข้อคิดท่านเปลี่ยนเลย จากเดิมนะท่านก็ถือตามหลักเดิมที่เวลามีอะไรฝันดีฝันไม่ดี ก็จะต้องเอาสัตว์มาบูชายัญเอาสัตว์มาฆ่าเพื่อที่จะต่อชีวิตให้ตัวเองพอท่านมาเข้าใจเรื่องนี้แล้วจากเนี่ยมาเห็นเณรน้อยนี่แหละเป็นเณรน้อยในพุทธศาสนาท่านเลยเลื่อมใสในพุทธศาสนาเปลี่ยนเลยคราวนี้ จากผู้ที่ประหัตประหารทำลายชีวิตเบียดเบียนชีวิตพลิกไปหมดเลยคราวนี้กลายเป็นผู้มีเมตตา ทั้งท่านตั้งโรงพยาบาลสัตว์เนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกจากพุทธศาสนานะนะไม่ใช่ว่าโรงพยาบาลสัตว์ที่ไปเกิดจากแพทย์นั่นแผนนั้นแผนนี้ไม่เกิดจาก พุทธศาสนา ท่านถึงขนาดที่เดิมที่เอาสัตว์มาบูชายัญคราวนี้เปลี่ยน เอาสัตว์มารักษา แต่เดิมนี่เอาสัตว์ที่แข็งแรงนี่แหละเอามาฆ่าเพื่อต่ออายุตัวเองเป็นความเชื่อที่ผิด หรือไปทำฝึกฝึกการรบฝึกยิงธนูให้แม่นโดยเข้าไปในป่าในดงเนี่ย สัตว์มันเคลื่อนไหวใช่ไหมยิงแม่นยิงแม่นว่างั้นเถอะเนี่ยฝึกการรบคราวนี้ท่านไม่เอาเลยไม่ฝึกด้วยวิธีนั้นไม่ใช้วิธีการสนุก คึกคะนองด้วยความเอาชีวิตของผู้อื่นเอามาใช้ในการฝึกในการ เพลิดเพลินต่อในการทำลายชีวิตผู้อื่นท่านไม่ทำเปลี่ยนมาเป็นตั้งโรงพยาบาลสัตว์สัตว์ตัวไหนที่มันเจ็บ สัตว์ตัวไหนที่มันแข้งขาหักเอามาพยาบาลเอามาดูแลนี่เกิดขึ้นครั้งแรกในพุทธศาสนาเราเพราะเป็นพุทธศาสนาแห่งเมตตาธรรมเป็นศาสนาที่สอนเรื่องเมตตาธรรมเรื่องการไม่เบียดเบียนเห็นไหมพลิกเลย แล้วก็ไม่แทนที่จะมาประหัตประหารฆ่าคนได้ไม่ทำอีกต่อไปนี่พระเจ้าอโศก นี่เรียกว่าถ้าจะจะต้องทำด้วยการสั่งก็เพราะว่าผู้นั้นมีโทษความผิดซึ่งมีโทษความผิดน้อยใหญ่เพราะอะไรถึงไปโทษความผิดก็เป็นเล่นงานผู้อื่นไปทำลายผู้อื่นเมื่อเป็นทำลายผู้อื่นก็ต้องเป็นไปตามกฎตามเกณฑ์แต่ไม่ได้มีใจที่ว่าอยากจะฆ่าอยากจะแกงอยากจะทำลายไม่ใช่แต่เป็นเพราะโทษความผิดที่เป็นที่ตกลงกันอย่างชัดเจนแล้วในสังคมนั้นๆนี่เห็นไหมพระเจ้าอโศกท่านเปลี่ยนได้ แต่บาปกรรมบุพกรรมก็ยังติดตัวมาจากที่เคยทำร้ายอะไรๆก็ยังติดตัวมา เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นข้อคิดนะว่าการที่เรา เรียกว่าจะทำอะไรก็ตามที่คำนึงคำนวณถึงชีวิตผู้อื่นนี่ นี่เป็นเบอร์หนึ่งก็คือพุทธศาสนา คราวนี้การที่เราจะคิดแบบนี้ได้ก็ต้องมาฝึกตัวเองก่อนถ้าไม่ฝึกตัวเองเนี่ยมันจะชำนาญในทางในทางเบียดเบียนทำอะไรก็ตามที่จะพูดให้เจ็บช้ำ เจ็บช้ำไหมคำพูดนี้เจ็บช้ำไหมเราไม่รู้เพราะเราไม่ค่อยดูตัวแต่ถ้ามีใครมาพูดอย่างนี้กับเราเจ็บช้ำเราเจ็บช้ำมากแต่เวลาที่เราไปพูดกับใครเจ็บช้ำไหมไม่ได้ดูเพราะนั้นท่านจึงสอนให้เราย้อนกลับมาดูตัวเราเนี่ยที่ท่านสอนทั้งหมดทั้งสิ้นเพื่อให้ย้อนกลับมาดูเราว่าคำพูดของเราเนี่ยสร้างความเจ็บช้ำสร้างความกระทบกระเทือนสร้างความแตกแยกให้แก่ใครไหมจากคำพูดจากความคิดคำพูดมาจากความคิดความคิดนี้เป็นความคิดที่จะนำไปสู่คำพูดนี้ไหมความคิดนี้จะนำไปสู่การกระทำนั้นไหมจะทำให้เกิดการเบียดเบียนซึ่งกันและกันไหมเบียดเบียนบุคคลเบียดเบียนทรัพย์สินบุคคลเบียดเบียนทำให้เกิดความเจ็บช้ำน้ำใจ มากน้อยเพียงไร แม้กระทั่งเบียดเบียนตนนะการดื่มสุรายาเมาเนี่ยก็คือการเบียดเบียนตัวเอง เบียดเบียนตัวเองไม่แล้วเบียดเบียนตัวเองเป็นผลให้เกิดการเบียดเบียนผู้อื่นตามมาอีกนะเพราะฉะนั้นจึงสอน เรายังไม่มีความเมตตาในใจเราท่านจึงสอนให้มีศีลซะก่อน มีศีลซะก่อนเพื่ออะไรเพื่อให้มีความเมตตาเป็นลำดับต่อไปเพราะอะไรถึงต้องมีศีลเพราะเราไม่มีความเมตตา สำนึกที่เกิดมาของทุกคนน่ะความเมตตาไม่ค่อยมีเพราะนั้นจึงต้องมีศีลถ้าเราตั้งใจรักษาศีลเราจะรู้ทันทีเลยว่าโอ้เราเนี่ยไม่ค่อยเมตตาแฮะเรามีแต่ความ อะไร ไม่พออกไม่พอใจให้บุคคลนั้นบุคคลนี้คนนั้นคนนี้ท่านไม่ให้มีเลยไม่ให้มีแม้แต่นิดเดียว แม้แต่คนที่มันน่าไม่พอใจที่สุดก็ไม่ให้มี ตัดความไม่พอใจออกเหลือแต่สิ่งที่ควรทำควรดุควรว่าควรตำหนิอันนี้แต่ไม่ได้เกิดจากความไม่พอใจแต่เกิดจากเพราะควรที่จะต้องตำหนิแต่ไม่ใช่ว่าเพราะเราหงุดหงิดจึงตำหนิต่างกันนะอันนี้เนี่ยเพราะนั้นนี่คือธรรมของพระพุทธเจ้าเท่านั้นท่านจึงสอนให้เราย้อนมาดูตัวของเราเสมอการย้อนมาดูตัวของเราไม่ง่ายต้องอาศัยอะไรอาศัยการภาวนาอาศัยพุทโธอาศัยย้อนกลับมาดูจิตดูใจว่ากำลังคิดอะไรอยู่ ตาเห็นรูปคิดอะไรหูได้ยินเสียงคิดอะไรอยู่เฉยๆนิ่งหมดแล้วหลับตาแล้วรักษา ตัวของเราให้นิ่งที่สุดตาหูจมูกลิ้นกายนิ่งหมดแล้วใจเราไม่นิ่งใจเรามันไปแบบไหนอย่างไรแล้วแก้เนี่ยแก้อันนี้จึงจะเป็นเหตุให้เราสามารถระงับยับยั้งได้สังเกตอุปนิสัยใจคอตัวของเราเองได้อย่างชัดเจนที่สุดเนี่ยแล้วเราก็จะเริ่มเข้าใจว่าทำไมหลวงตาท่านทำได้ไงเนี่ย ท่านรักษาแม้กระทั่งขอนซุงที่จะตกไปสู่พระเนี่ยท่านยังรักษาชีวิตเขาเขาไม่รู้เลยเขาอยู่ข้างหน้าเขาไม่รู้เลยว่าอยู่ข้างหน้านี่ก็ตายได้เพราะคนข้างหลังปล่อยท่อนซุงนี่แต่คนข้างหลังไม่ปล่อยไม่ปล่อยเพราะอะไรเพราะฝึก นี่ฝึกเรื่องนี้มาจนเป็นอัตโนมัติของการรักษาชีวิตผู้อื่นเข้าใจแล้วยังว่าหลวงตาทำไมจึงได้ออกมาช่วยชาติบ้านเมืองอย่างจริงจังมากอย่างเข้มแข็งมากเพราะอะไรเพราะเห็นขอนซุงมันกำลังทับประเทศไทยทับคนไทยทั้งชาติเนี่ยทับกลิ้งไปเลยกลิ้งไปกลิ้งมาคนไทยเราจะกลายเป็นหมาเลยท่านว่าไม่มีศักดิ์ศรีดีงามอะไรเลยท่านจะปล่อยให้ขอนซุงมันทับประเทศไทยต่อหน้าต่อตาได้อย่างไรถ้ายังมีชีวิตอยู่เห็นไหมท่านสร้างเมรุไว้แล้วเนี่ยเมรุอยู่หน้าศาลาใหญ่วัดป่าบ้านตาดไปดูนะเมรุที่เตรียมสร้างไว้เพื่อเผาตัวท่านในปีสี่สิบ สร้างโดยท่านพระฝรั่ง เอาไปเอามา เรายังตายไม่ได้เนี่ยเพราะนี่แหละขอนซุงมันกำลังจะทับคนไทยเพราะฉะนั้นด้วยเมตตาอันนี้จึงต้องออกมารักษาเนี่ยเป็นโรงพยาบาลสัตว์รักษาสัตวโลกของชาติไทยท่านจะไปรักษาคนทั่วโลก เขาแค่รักษาชาติไทยเราเขาก็ยังว่าแล้วเป็นพระมายุ่งอะไรเป็นพระทำไมไม่อยู่ส่วนพระมายุ่งอะไรกับบ้านกับเมืองเขาเนี่ยท่านยังโดนตำหนิถ้าท่านไปรักษาคนชาตินั้นคนชาติโน้นคนชาติโน้นเนี่ยโดนเลยว่างั้นเถอะนะเนี่ยหลวงตาเนี่ยท่านเคยเอาข้าวสารอาหารเนี่ยเป็นรถบรรทุกเลยนะไปช่วยประเทศบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงเราไปช่วยจนกระทั่งเขาบอกไม่เอาหลวงตาไม่ต้องช่วย <laughs> งั้นพอแล้วนั่นแหละเพราะการที่หลวงตามาช่วยเนี่ยจะเป็นเหตุแห่งความกระทบกระเทือนทางความรู้สึกนึกคิดของคนก็ได้เนี่ยเพราะว่าในความรู้สึกนึกคิดของคนเนี่ยเขามองว่าสถาบันเนี่ยไม่มีความหมายเพราะฉะนั้นถ้ามาแล้วเดี๋ยวสถาบันเกิดมีความหมายขึ้นมาจะทำให้มันยุ่งนะท่านก็เลยต้องถอนทัพว่างั้นนะเอารถบรรทุกกลับมาเลยไปช่วยทางนู่นชายแดนทาง พวกอะไรทางไทยใหญ่ว่างั้นเถอะเห็นไหมว่าการช่วยเนี่ยช่วยชาติไทยก็ยังโดนตำหนิช่วยชาติอื่นก็อาจจะโดนตำหนิว่ายุ่งอะไรกับเขาเนี่ยเห็นไหมนี่คือความเมตตาแต่สิ่งที่จะสื่อคืออะไรสื่อว่าเมตตาเนี่ยไม่มีชาติชั้นวรรณะไม่มีว่าคนชาติใดคนประเทศใดแต่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนี่นี่คือสิ่งที่หลวงตาท่านแสดงออกเพื่อเป็นคติมาถึงพวกเราพวกเราไม่ได้อย่างนั้นก็ให้ได้อย่างน้อยรักษาตนนะรักษาศีลไม่เอาตัวของเราไปเบียดเบียนใครอย่างน้อยให้ได้ตรงนี้ รักษาจิตใจของเราให้มีความสงบไม่ให้ไปเบียดเบียนใครด้วยอำนาจแห่งการภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธอย่างนี้อย่างน้อยเราเอาเราให้ได้เอาละวันนี้ก็สมควรแก่เวลา